สวัสดีค่ะ ฟ้าจากบริษัท imRN Asia จำกัดนะคะ คลิปนี้เนาะฟ้าก็จะมาพูดถึงการเพิ่ม extension tube หรือว่า C to Cs Mount Adapter ขนาดต่างๆ แล้วก็ เพิ่ม extension tube กับ Lens ห้าสิบมิลลิเมตร และระยะ WD ที่ Lens ห้าสิบมิลลิเมตร สามารถโฟกัสได้ขณะที่เพิ่ม extension tube เข้าไปค่ะ บอกแบบนี้ดีกว่า แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ฟ้า fix ระยะ WD ไว้ที่ สามสิบห้ามิลลิเมตร เนาะ แล้วก็เปลี่ยน Lens เปลี่ยนขนาด Lens ไปเรื่อยๆ ก็จะมี Lens ตั้งแต่ขนาด ห้า มิลลิเมตรนะคะ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เนาะ ก็เดี๋ยวไปดู PowerPoint กันได้เลยค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องแรกก็คือการเพิ่ม C to Cs Mount Adapter หรือว่า Extension Tube แต่ละขนาดนะคะ กับระยะ WD ที่ Lens ห้าสิบ มิลลิเมตร สามารถโฟกัสได้นั่นเองค่ะ มาดูกันที่อันแรกเลยนะคะ ก็คือเป็นกล้อง C mount ธรรมดานะคะ ที่ยังไม่เพิ่ม Extension Tube กับ Lens ห้าสิบมิลลิเมตร นะคะ ระยะโฟกัสของเขาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร นั่นเองนะคะ อันนี้ฟ้าเพิ่ม extension tube ขนาด ห้ามิลลิเมตร เข้าไประยะ WD ของเขาก็จะล่นลงมาเนาะ เหลือ เจ็ดสิบสามมิลลิเมตร นั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือภาพที่ฟ้าเพิ่ม extension tube ขนาด สิบ มิลลิเมตร เข้าไป ความใกล้ของเขาความที่แบบ ระยะ WD ของเขาเนี่ย ต้องลงมาอีกเยอะเลยนะคะ จนกว่าเขาจะโฟกัสได้ แต่ภาพที่ได้มาก็ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนดีนะคะ มาที่ระยะต่อไปก็คือฟ้าเพิ่ม extension tube ขนาด ยี่สิบมิลลิเมตร เข้าไป ระยะ WD ของเขาลดมาครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ ก็คือเหลือแค่ สิบห้า มิลลิเมตร เท่านั้นค่ะ เขาถึงจะโฟกัสได้เนาะ ก็ภาพที่ได้ออกมาก็จะใกล้มากๆเลยนะคะ แทบจะเหลือขนาดเซนเดียวกันเลยทีเดียว อันนี้ก็ตีไป ประมาณ หนึ่งจุดสาม เซนติเมตรละกันเนาะ มาที่เรื่องต่อไปค่ะ ก็คือกล้อง C mount เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเลนส์เป็นขนาดต่างๆนะคะ ระยะ WD เนี่ยก็คือ fix ไว้ที่ สามสิบห้า เอ่อ มิลลิเมตร นะคะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ มาเริ่มดูที่ภาพแรกกันเลยค่ะ อันนี้คือเลนส์ขนาด ห้ามิลลิเมตร นะคะ ระยะ WD สามสิบห้า อ่า ภาพที่ได้ก็จะไกลนิดหนึ่งนะคะ ก็แต่ก็ยังชัดนะคะ ไม่ไม่ได้ถือว่าไม่ชัดนะ แต่ว่าจะได้ภาพที่ค่อนข้างไกลนั่นเองนะคะ มาที่เลนส์ขนาด แปดมิลลิเมตร กันบ้างค่ะ เลนส์ขนาด แปดมิลลิเมตร เนี่ย ภาพที่ได้ก็จะซูมใกล้เข้ามาอีกนิดนึงเนาะ แล้วก็ชัดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ มาที่ตัวต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้เลนส์ สิบหกมิลลิเมตร นะคะ ที่ระยะ WD สามสิบห้า เนี่ย ฟ้าขออธิบายตรงนี้นิดหนึ่ง ฟ้าไม่แน่ใจว่าเป็นเฉพาะที่ตัวเลนส์ที่ฟ้าใช้หรือว่าอะไรนะคะ ฟ้าไม่รู้ว่าถ้าใช้เลนส์ยี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่ตัวที่ฟ้าใช้เนี่ย แสงที่ได้จากภาพเนี่ยมันจะมากขึ้นหรือเปล่า แต่อันนี้ก็คือฟ้าสามารถปรับให้ชัดที่สุดกับแสงที่ได้มาเนี่ยได้แค่นี้จริงๆค่ะ กับเลนส์ สิบหกมิลลิเมตร นะคะ ระยะ WD สามสิบห้า มิลลิเมตร ค่ะ มากันที่ตัวเลนส์ ยี่สิบห้ามิลลิเมตร ค่ะ ตัวเลนส์ ยี่สิบห้า มิลลิเมตร นี่ไม่ทำให้ผิดหวังเลยจริงๆ ก็คือภาพที่ได้เนี่ยชัดเจนมากๆเลยค่ะ แล้วก็ เอ่อสามารถเห็นรอยอะไรต่างๆได้ค่อนข้างที่จะชัดนะคะ แล้วก็ขนาดของไม้บรรทัดเนี่ยก็จะเห็นใกล้ขึ้นเนาะ ไม่ได้เห็นแบบครอบคลุมเหมือนเดิมนะคะ มาที่ตัวสุดท้ายค่ะ เลนส์ขนาด ห้าสิบมิลลิเมตร เลนส์ขนาด ห้าสิบมิลลิเมตร นี่ตัวนี้ไม่สามารถโฟกัสได้เลยค่ะ ฟ้าลองปรับทั้งแสงทั้งตัวซูมแล้ว ไม่สามารถโฟกัสได้เลยค่ะ ในระยะ WD สามสิบห้า มิลลิเมตร ค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเรื่องในวันนี้ เซิร์ฟเซิร์ฟเบาๆสบายๆเนาะ ก็ถ้าฟ้าอธิบายแล้วเพื่อนๆงงๆโกงๆประการใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สามารถบอกฟ้าได้เลยเนาะ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะให้ฟ้าทำอะไร อยากจะให้ฟ้าลองทำอะไร ถ้าฟ้าทำได้ ฟ้าก็จะลองทำให้ดูนะคะ กับคลิปหน้าจะเป็นคลิปแบบไหน ฟ้าฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะคะ